อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ ใกล้จะถึง แปดโมงเช้าแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมพระอาทิตย์กันค่ะ นี่นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ เห็นนะคะ เพื่อนๆเห็นนะคะ นี่ค่ะ พระอาทิตย์ เอ่อ วันนี้อากาศลดลงเร็วมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ เอ่อ วันนี้ แปด องศานะคะ คือเป็นประมาณนี้นะคะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ รับแสงอาทิตย์ ตรงฝั่งนู้นยังมีดอกไม้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเป็น อ่า ยอดหญ้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือน้ำค้างทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ที่กระทบกับแสงแดดนะคะ เนี่ยนะคะ พาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่คือน้ำค้างนะคะ ตรงนี้นะคะ เวลาฝน ฝนตกเยอะๆนะคะ น้ำก็จะไหลลงไปตรงนี้นะคะ แล้วตรงส่วนนั้นก็คือเป็นท่อระบายน้ำนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ เฮ้ย เย็นค่ะ เย็นครับเพื่อนๆ นี่นะคะ ก่อนที่จะไปทำงานเราก็จะ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะ ขึ้นสะพานสำหรับจักรยานนะคะ ทางขึ้นสะพานตรงนี้นะคะ แล้วก็ ขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ข้ามไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำงานนะคะ แล้วก็ ให้เพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ